สวัสดีครับ แนะนำนะครับตัว Cradle นะครับ หรือว่าตัวฐานชาร์จของ Sunmi รุ่น V3 Mix นะครับ คือตัวนี้นะครับ ใช้ร่วมกันนะครับผม โอเค หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้วางแล้วก็ให้มันชาร์จได้ แล้วก็เสียบพวกลิ้นชักเก็บเงินอะไรได้อะไรประมาณนั้นนะฮะมาเปิดกล่องดูเลยนะครับ ชึบอันนี้ก็เป็นแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่เปิดให้ดูนะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ได้นะครับ มันอยู่ในนี้นะครับ เป็นกล่องเล็กๆ ตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ ก็คือเราต้องเสียบไฟด้วยนะฮะ อะแดปเตอร์ใช้ ข้อมูลตามนี้นะครับ แล้วก็ตัวถุงนี้เป็นสายไฟ AC นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวเครื่องมันนะครับ อยู่ในถุงนี้ หมดแล้วนะครับ ของหมดแล้ว โอเค ชึบหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็หลักการไม่มีอะไรมากนะ แล้วก็เอาตัว V3 Mix เนี่ยมาวางนะครับ เขาจะมีตัวหน้าสัมผัสอยู่ตรงนี้ให้มันโดนกันนะฮะ ชึบเนี่ยนะครับโอเค เขา อีกอย่างหนึ่งคือมันหมุนได้นะครับ หมุนได้นะครับ หมุนได้คือ เราสามารถ เนี่ยแล้วก็หมุนจอไปอีกฝั่งหนึ่งได้ 180 องศานะครับผม เวลาล็อกนะครับเขาจะมี step อยู่นะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีแบบร่องๆนะ มันต้องเอาเสียบกับร่องนี้ของตัว Cradle นะครับ นี่เนี่ยร่องเนี้ย2อัน วิธีการนะครับก็คือเวลาวางนะครับ เราให้ไอ้ร่องนี้มันเสียบกันก่อนนะครับ ชึบแล้วก็กดลง เนี่ยแค่นี้เลยนะฮะ แน่นหนานะครับไม่มีงอกแงกนะครับ เนี่ยแล้วข้างหลังเราก็จะมีรูตรงเนี้ยเนี่ย มันก็จะไว้ล็อกกับไอ้ตัวนี้นะครับ วางตรงนี้ กดลงนะฮะ เวลาจะยกขึ้นก็คือให้งัดตรงข้างหลังขึ้นก่อนชึบแล้วก็ดึงขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวลองเสียบไฟให้ดูนะครับ ลองเสียบไฟให้ดูก่อน อึ๊บ เสียบไฟก็คือเข้ารูนี้นะฮะเอาอะแดปเตอร์มาเสียบเลย ชึบนะครับ ก็สาย AC นี้มาเสียบเข้าปลั๊กไฟบ้านนะครับผม โอเคพอเสียบไปแล้วนะฮะ เวลาหมุนเนี่ย เวลาหมุนสุดมันจะมีเหมือนล็อกนิดๆนะล็อกกึกตรงนี้นะครับ ให้รู้ว่าสุดแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกัน อย่างนี้นะฮะ เราก็หมุนมาสุดสักฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเครื่องวางได้เลยนะครับ ถ้าวางถูกต้องนะ มันก็จะมีสัญญาณว่าเครื่องชาร์จนะครับ แบบนี้นะครับ มีเสียงงุ้งก็คือเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับเวลาหมุนก็หมุน แบบนี้เลย นะไม่ยากครับ วางแล้วดูหล่อดูแบบดูดีมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองต่อพวก option ต่อลิ้นชักเก็บเงินแล้วกันนะครับ ครับสำหรับลิ้นชักเก็บเงินนะครับ ก็ใช้รุ่นอะไรก็ได้นะครับ ที่การเชื่อมต่อเป็น RJ11 แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเสียบเข้ารูนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเขาจะมีสัญลักษณ์บอกว่าเป็นลิ้นชักเก็บเงินอยู่ข้างๆปลั๊กไฟนะ ต้องระวังบางคนชอบไปเสียบ สายแลนนะครับ ต้องดูสัญลักษณ์มันนะครับตรงนี้ เสียบเข้าไปให้ดังกึกเลย แบบนี้นะครับ ก็มีที่เก็บสายให้3จุดนะครับ โอเค แล้วทีนี้เวลาอยากให้ลิ้นชักเด้งนะครับ ก็คือเราก็ใช้พวกแอปพลิเคชันขายหน้าร้านอะไรเงี้ยแหละ เวลาเครื่องพิมพ์มันพิมพ์นะครับลิ้นชักเก็บเงินมันก็จะเปิดอัตโนมัตินั่นเอง ในที่นี้ผมจะใช้เป็นแอปพลิเคชัน Loyverse POS นะ ก็ง่ายๆเลยก็กดขายของธรรมดาครับ ให้มันสั่งพิมพ์นะ ปึกเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถให้ลิ้นชักเด้งได้นะครับ ถ้าเรายกออกจากตัวฐานเขาเนี่ย แล้วเราสั่งพิมพ์ลิ้นชักมันไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่ามันไม่ได้ต่อกันไร้สายนะครับ มันต่อกันแบบหน้าสัมผัสนะ อันนี้ตัวอย่างสมมติว่าผมยกเครื่องออกมาแล้วผมกดขายของนะฮะ สั่งพิมพ์ เห็นไหมลิ้นชักมันก็ไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่ามันไม่ได้ต่อกันแบบบลูทูธอะไรเงี้ย มันต่อกันแบบวางเจอกันเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใช้ลิ้นชักเก็บเงินนะครับ ต้องเอาเครื่องไปวางบนฐานเท่านั้นนะครับ ลิ้นชักถึงจะเด้งนะครับ แบบนี้นะ ชึบ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวฐานชาร์จนะครับของ Sunmi V3 Mix นะครับนี่โอเคเลยนะครับ ดีมากเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ Sunmi V3 Mix พร้อม Cradle Charging ตัวนี้นะครับ ติดต่อบริษัท ESS SYNTECH กันเลยนะครับ โทร 025301613 นะครับ หรือว่าจะทักไลน์แอด Facebook มาคุยกันก่อนได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ